Speak Out ช่วงที่ 2
เป็นยังไงล่ะ ฉันบอกแล้วนักสืบที่ฉันหามาเจ๋งปะล่ะ
สุดยอดเลยอะ
คนนี้ไม่ใช่สืบธรรมดานะเขาเป็นนักสืบ5 เซนนะเธอ
เหรอ
การเราจะเป็นนักสืบที่ดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องใช้นะครับสัมผัสทั้ง 5 สัมผัสนั่นเองครับ
นั่นไง
มีอะไรฮะ
ผมก็ต้องมีการใช้ smell ก็คือกลิ่น รสชาติก็คือ taste สัมผัส touch sight ก็คือการมองเห็น แล้วก็ sound ก็คือการได้ยินเสียง
อ๋อสาว
แค่5 เซนส์มันไม่พอหรอก ฉันสามารถนั่งทางในคุยกับวิญญาณได้
ฮะ
อ๋อ
I am a psychic.
แกนี่เองฉันเจ็บอยู่ตรงนี้เตะข้างฉันว่าฉันเป็น
อะไรกัน
ชายโครงเหรอ
ไซคิกเตะข้างฉัน
คุณครับไม่ใช่ฟุตบอลนะไม่ใช่ฟุตบอลนะคุณ
Psychic นี่ก็คือการนั่งทางในสัมผัสกับดวงวิญญาณโดยตรง
ใช่ She is a psychic ก็คือเป็นคนที่สามารถที่ติดต่อกับวิญญาณได้
ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเขาโดนไฟดูดตายตายเองหรือถูกฆาตกรรมเรื่อยก็ตาม เราต้องถามดวงวิญญาณของเขา
เฮ้ย
หลบหลบหลบ
ทำได้ด้วยเหรอ
คุยกับดวงวิญญาณด้วย
คุณจะทำยังไง What are you going to do? What are you going to do?
ฉันจะใช้หมองนั่งมาธิ
อ๋อ
อ๋อ
นี่ใช่มีนาง
ใช่ถ้า
เดี๋ยวไอ้นี่มันทุกอย่างไปได้ทุกสถานการณ์เลยเราเนี่ย
ใช่ โทษนะฮะจะรีบทำอะไรก็ทำสิครับผม
ค่ะ
You're a psychic นะฮะ She has to
หยุ ด
คุยวิญญาณ
meditate สมาธิ
หยุดมาแล้ว
นี่ มาแล้วเหรอคุณเล่นบทนี้คุณขอขมาหรือยัง
เฮ้ยอย่าพูด
คุยดิ
เขากลัวเหรอ
มาแล้วค่ะ
ฮะ
ดวงวิญญาณมาแล้วค่ะ
Oh,
เห็น ไหม
the spirit is here.
เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ฮะ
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 ไปแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมหนังสือฉันพาเก่ง
ว่ายังไงนะ ฮะ
ฮะ
ถามจริงๆ
อะไรอ่ะ
เขาเป็นช่างซ่อมไฟฟ้าเขาเลยโดนไฟดูดตาย He is an electrician.
Electrician.
Yeah.
Electrician ช่างไฟฟ้า
Electrician. ฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ตายอะนะ
ตีสนุกแก้มยุบ
He isn't dead yet. โอ้
อ๋อ
ให้ช่วยปั๊มหัวใจจะฟื้น
เหรอ
คุณนักสืบช่วยปั๊มหน่อยค่ะขอบคุณจ้ะ
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอปั๊ม
ปั๊มเลยปั๊มเลย
ให้ผมปั๊ม I'm a detective. I'm not a rescue volunteer. ผมไม่ได้เป็นพวกจิตอาสา พวกแบบกู้ภัยอะไรเงี้ยนะฮะ
อาสาสมัคร เอาแล้วใครจะช่วยปั๊มหัวใจเขาได้อะ
คือ we have to do CPR รู้จัก CPR ไหมครับ
อ๋อ CP ที่ขายไส้กรอกใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผมไก่ทอดเนี่ยอร่อยมาก
โอ้
ไม่ใช่ครับ CPR เนี่ยก็คือ cardiopulmonary resuscitation รู้จักไหมฮะ
โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้
ยาวมาก
มันคือการนี่ครับ ปั๊มหัวใจต้องใช้แบบนี้ครับ เทคนิคแบบปั๊มหัวใจอึบอึบแล้วก็ mouth to foot นะฮะ
โอ้ย เมาถูกเมาหรือเปล่า
เอาทูเมา
ใช่ครับ mouth to mouth mouth to mouth เออ
ผมครับผมเคยเป็นกู้ภัยครับผมทำได้ทั้งสองอย่างครับเชิญครับ
เออพ่อ เอาหยิบไป
ค่ะ
ครับผม
นั่นฟันหรือทุเรียนอ่ะ
ผมจะขอใช้วิธีการดันลม
โอเค
ออกจากทวาร
โอ
โอเค้ ไล่ครับ
ไม่ถนัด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 
ไม่ถนัดไม่ถนัด
เอาให้ถนัดค่ะให้ฟื้นให้ฟื้น
เดี๋ยวกันครับ ไล่แค่นี้นะครับเอาเฮ้ยเฮ้ย
เขาจะฟื้นแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเขาขยับ
เลย
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เขาขยับเขาขยับ
ฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้ว
ตายไหมคะเนี่ย
โผล่มาโผล่ไปฟื้น
ฟื้นด้วยครับ
โอเคค่ะเก่งมากเลยอ่ะ
ทำขนาดนี้ฟื้นนะครับ
เก่งมาก
โอ้โห
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยผมครับไปแล้วครับผมขอบคุณครับ
ก็ดอกทานตะวัน
แต่ก็ต้องบอกคุณเจนนะฮะว่าก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะฮะว่าถ้าไม่มีคุณเนี่ยนะครับกับสัมผัสที่6ของคุณเนี่ยบางครั้งคดีนี้อาจจะไม่คลี่คลายอย่างเมื่อกี้ก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ thank you ครับ
คุณค่ะ
Nice to work with you ครับผม
ยินดี ด้วย
Nice to work with you ค่ะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ยินดีทำไม
เนี่ย
คุณคะเราไม่ได้
คะ
work with you เลยนะคะ
ครับผมแล้วคุณจะเอามือมาไว้ตรงนี้ฮะถ้าทำงานกันสองคนฮะ
Never
ว่าแต่ว่า
ค่ะ
วิญญาณที่คุณติดต่อ
ที่ฉันคุยใช่ไหม
ใช่
ไอ้นี่อารมณ์ไหนเนี่ย
ที่เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาอย่างนี้
ทำไมคะ
เขาคือใครที่คุณคุยด้วย
ทำไมคุณไม่ถามดังๆล่ะ
ผมรู้สึกว่า
คะ
ใช้เสียงนี้มันน่าสนใจ
มันจะตื่นเต้นเร้าใจโอเค
อ๋อโอเค
เขาคือใคร
ค่ะ
ฉันบอกคุณก่อนเลยนะคะดวงวิญญาณที่ฉันพูดคุยด้วยเมื่อสักครู่นี้ก็คือดวงวิญญาณของเจ้าของโรงแรมนี้
The owner of the hotel.
เหรอ
เป็นผู้ชายผมขาวๆรูปร่างท้วมๆมีหนวดนิดๆ
คุณไหมฮะ
พ่อ ไม่คุ้นๆจังเลยผมงอกมีหนวดนิดๆนะเหมือนเคยเจอที่ไหนไม่รู้นะพ่อ
คุ้นๆสิคะ
นั่นน่ะสิ
เอาเป็นว่า ใช่คนในรูปนี้หรือเปล่าคะ
โรงแรมเนี่ยไม่มีหรอกผีเพยมีแต่ศพทักกันให้ดีๆนะ
ใช่จริงด้วยลุงคนนี้ที่ส่งกุญแจให้ผมละคนนี้เลย
ขอแสดงความยินดีด้วย
ทำไมฮะ
พวกคุณโดนผีหลอกแล้วค่ะ
ฮะ
ค่ะ
คนสองคนอาจจะมีความว่าเรียกว่าเหมือนคนละขั้วแตกต่างแต่ก็คือเหมือนว่าความแตกต่างก็มาทำงานร่วมกัน
แตกต่างเหรอ เติมเต็ม
ก็จะเติมเต็มกันใช่ไหมไม่ใช่เหมือนว่าพอเห็นแตกต่างก็เหมือนว่าไม่อยากจะ
ดีค่ะ
ไม่
ไปทำงานโดย
แบ่งแยกเลย
เอาเลย
ขัดแย้งนะฮะไม่ดีนะครับ
งั้นต้องเปิดใจสินะคุณเนาะ
ถูกต้องครับผมเปิดใจรับของอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ค่ะ Open Mind
Open mind
Open mind ทุกทีแต่ว่าแน่นอนครับแหมวันนี้เห็นนะครับเล่นสนุกสนานแล้วก็เฮฮาวันนี้เราขอขอบคุณเลยดีกว่านะครับคุณไก่มีสุขมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับที่มาวันนี้
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคืนนี้ครับต้องขอขอบคุณกุลิโกะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ามาม่าอร่อยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 AIS 3G 2100 ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอน F โออิชิกรีนทีนิสสันอัลเมร่าน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮคลาสและก็นมเปรี้ยวพร้อมดื่มดีไลท์นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับสำหรับคืนนี้ครับเราสี่คนลากันไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคืนวันศุกร์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การไฟฟ้านครหลวงเปิดรับสมัคร 30 ครอบครัวที่มีใจรักพลังงานและสิ่งแวดล้อม รวมเปิดประสบการณ์การเรียนรู้เรื่องพลังงานกับกิจกรรม Young MEA ครอบครัวรุ่นใหม่ฉลาดใช้พลังงาน บุกแหล่งเรียนรู้เรื่องพลังงานทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมภายในจังหวัดราชบุรี และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายในวันเสาร์ที่ 14 กันยายน 2556 นี้ เปิดรับสมัครระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคมถึง 25 สิงหาคม 2556 อ่านกติกาและสมัครร่วมกิจกรรมได้ที่ www.youngmea.com หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 029313362